สวัสดีนักเรียนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ อีก1ชั่วโมงนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวทบทวนเนื้อหาก่อนนะครับ วันนี้มีสอบเก็บคะแนนเนาะ ในหัวข้อเรื่องนี้นะครับ ตามที่หนูเห็นนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง การทำงานร่วมกันของอวัยวะนะครับ ก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้วนะครับ อวัยวะในร่างกายของเรานะครับ มีทั้งภายในกับภายนอกใช่ไหมครับ ภายนอกเนี่ยคือสิ่งที่เรามองเห็นได้ภายในนะครับ คือสิ่งที่ต้องมีการผ่าตัดเท่านั้นนะครับ เพราะมันอยู่ภายในร่างกายของคนเรานะครับ วันนี้ก็คือการทำงานร่วมกันของอวัยวะนะครับ วันนี้ยังไม่มีจดนะ ทวนเนื้อหาที่เราเรียนผ่านมา เพราะวันนี้เราจะสอบเก็บคะแนน โอเคไหมครับ ถ้าโอเคจับหูลูก โอเคครับมือลงลูก อย่างภาพนี้นะครับ คือกิจกรรมก็คือการเล่นฟุตบอลนะครับ อวัยวะที่เราจะใช้นะครับ อันดับแรกก็คือเท้า อันดับต่อมาก็คือ ตานะครับ เพราะว่าตาต้องมองลูกฟุตบอลนะครับ และเท้าก็จะต้องมาฟรีคลิกที่ลูกฟุตบอล ถูกไหมครับ โดยการออกแรง ที่เท้าของเราถูกไหมครับ ถ้าหนูไม่มองนะครับ หนูไม่มองลูกฟุตบอลเลย นะครับ หนูเตะอย่างเดียวนะ เท้าหนูจะโดนไหมลูก โดนลูกฟุตบอลไหม ไม่โดนใส่หน้าโอเค ก็จะไม่โดนนะครับ เช่นกันครับ กิจกรรมต่างๆของเราที่เราทำนะครับ จะต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของอวัยวะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างมาเนาะ ก็จะมีการปั่นจักรยาน การวิ่ง การเดิน การเล่นกีฬาประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งผลัดตอนกีฬาสีที่เราวิ่งส่งไม้ ทรงกระบอกกับลูกนะครับ รวมไปถึงการเตะฟุตบอลนะครับ ก็ต้องใช้อวัยวะเป็นส่วนร่วมเกือบทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นตา หูนะครับ เท้า แขน ขา ใช่ไหมครับ อย่างภาพตัวนี้นะครับ ที่เราเคยเรียนผ่านไปแล้ว ก็คือการเตะฟุตบอล ก็จะมีการใช้อวัยวะก็คือเท้าหรือขานะครับ รวมถึงตา นะครับ ในการมองนะครับ ถัดมาก็คือการวิ่ง การวิ่งนะครับ ก็จะใช้ดวงตาในการมองทิศทางที่เราจะวิ่ง รวมไปถึงออกกำลังลงไปที่ปลายเท้านะครับ ถ้าใครก้าวเท้ากว้างนะครับ การวิ่งก็จะมีทำไมครับ ไกลขึ้นใช่ไหมลูก ถ้าเราก้าวเท้าน้อยนะครับ เราก็จะต้องมีทำไมครับ เราก็ต้องก้าวขาเยอะ ถูกไหม ถัดมาอันนี้นะครับก็คืออวัยวะภายนอกนะครับ
เมื่อวานนี้
เราเรียนผ่านไปแล้วเนาะอันนี้วันนี้เรามาทวนนะครับเพราะเดี๋ยวจะสอบเก็บคะแนนนะครับ
คือ
อย่างอันแรกก็คือตา
ภาพล่าสุด
ตานะครับหน้าที่ของตาก็คืออะไรลูกดูมองนะครับจ้อง
ยุ่งไหมครับ
นะครับ
มาเยี่ยม ยุ่งไหมครับงานยุ่งไหมครับ
จมูกนะครับเราตอบกันไปแล้วนะครับก็จะมีการหายใจการดมกลิ่น ถูกไหม หูก็มีหน้าที่ในการฟัง นะครับ ขานะครับเดินวิ่งเนาะ มือนะครับหน้าที่ของหลักๆของมือคือหยิบจับสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดสมุดหนังสือนะครับและอันสุดท้ายก็คือปากครับปากนะครับมีหน้าที่เอาไว้พูดและก็เอาไว้รับประทานอาหารนะครับแต่ อวัยวะภายใน นะครับ อวัยวะภายในนะครับก็จะเป็น ตัวนี้ ฟันจะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะครับอย่างหนูกินเค้กหนึ่งก้อนนะลูก นะครับ ฟันก็จะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะครับจากก้อนเค้กชิ้นใหญ่ๆให้กลายเป็นก้อนเค้กชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็จะถูกส่งลงไปในลำไส้และกระเพาะอาหารนะครับในกระเพาะอาหารครูกุ้งเคยสอนไปแล้วในคาบที่แล้วนะครับกระเพาะอาหารเนี่ยเดิมนะครับ มีขนาดเล็กเนาะเวลาเราเอาอาหารเข้าไปในท้องนะครับ กระเพาะก็จะมีการขยายตัวใช่ไหมครับจากเล็กกลายเป็นอะไรลูก ท้องเราจะทำไมครับ ใหญ่ขึ้นเก่งมากลูก อันนี้ก็คือจะเป็นการทวนเนื้อหาอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในเนาะ แล้วก็ อันนี้ ถัดมานะครับ ในส่วนตรงนี้ลูก ก็จะเป็นอวัยวะภายในใช่ไหม ตอนนี้หน้าจอเป็นอวัยวะภายในยังลูก ถ้าเป็นแล้วจับหัวลูก โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการทวนของเรื่องอวัยวะภายในนะครับ อวัยวะภายในก็คือจะอยู่ภายในร่างกายของคนเรานะครับจะไม่สามารถอะไรลูก มองเห็นได้เนาะ ถ้าเราอยากมองเห็นได้เราต้องไปหาคุณหมอให้คุณหมอทำไมครับ เอาอะไรมาผ่าเราลูก ใช่ครับเอา มีดใช่ไหม นี่เลย มีดใช่ไหมครับ มาหั่นเราเลยเพื่อเราจะดูอวัยวะภายในนะครับอันนี้ทบทวนเนาะอวัยวะภายนอกนะครับตามีหน้าที่อะไรลูก มองถูกไหม
มอง
อ่า
อวัยวะ เพราะมันน่ากลัวมาก
เออแล้วหูอ่ะลูกหูมีหน้าที่อะไรลูก
ฟัง
ฟังเอาไว้
โอเคฟังนะครับ จมูกลูก
จมูกเอามีไว้ ดม
เออหายใจ
เอาไว้ดม
เอาไปดม
เอาไว้ดม เอาไว้ดม
อ่า
เอาไว้
ไว้ดู
ดม ดมเอาไว้ดม
ใช่ครับจมูกมีไว้ดมนะครับแล้วก็มีการเอาไว้หายใจเนาะต่อมาปากนะครับก็มีเอาไว้
เอาไว้
พูดใช่ไหม อ่า
ใช่ครับ
มือ มือทำไมลูกมือ
เอาไว้จับ
เอาไว้ จับ
อ่าจับ
จับค่ะ
หยิบใช่ไหม
จมูก
และขาลูก
เท้าไว้เดิน
เออ
ขาไว้วิ่งขาไว้วิ่ง
อ่า วิ่งเดิน นะครับ โอเคเก่งมากๆเลย นะครับ ทีนี้เรามาดูอวัยวะภายในต่อนะครับทบทวนก่อนเดี๋ยวก่อนที่ครูจะ ให้หนูทำข้อสอบนะครับอันนี้ก็คือสมองเนาะสมองคืออวัยวะภายในอีกหนึ่งส่วนนะครับส่วนใหญ่ที่หนูเห็นคือมันจะมีรอยอะไรครับรอยหยักเนาะเขาบอกกันว่านะครับถ้าคนเก่งๆเนี่ยในสมองของเรานะครับจะมีรอยหยักที่เยอะมากๆเลยนะครับเยอะกว่าเส้นมาม่าอีกลูกนะครับ ซึ่ง อวัยวะส่วนนี้นะครับ มีลักษณะที่อ่อนนะลูก อ่อนมากๆเลย อ่อนมากๆถ้าหนูจับแรงนะครับ ตัวนี้เนี่ยแตกเลยนะ แล้วในนี้ก็จะมี เซลล์หลายเซลล์เลยนะครับ อันนี้คืออวัยวะภายในนะครับมีทุกคนเนาะ ไหนลองจับที่มันอยู่ตรงมันจะอยู่ตรงบริเวณไหนลูกอวัยวะส่วนเนี้ย มันจะอยู่แถวๆไหนลูกสมองเนี่ยลูก เก่งมากครับจะอยู่บริเวณหัว ใช่
โห ครับ
เก่งมากเก่งมากลูก ถัดมานะครับตัวนี้เลยเนาะก็คือกระดูกนะครับกระดูกมีหน้าที่ค้ำจุนร่างกายของคนเรานะครับให้เราสามารถยืนได้ใช่ไหม ยืนนั่งได้ถูกไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนะครับ กระดูกเนี่ย สามารถแตกได้ไหม
ครับ ไม่มีกระดูกครับ
กระดูกสามารถแตกได้ไหมลูก ถ้าได้พยักหน้าลงลูกถ้าแตกไม่ได้ส่ายหน้า
แตกได้
กระดูกแตกได้ไหม
เด็กครูคะภาพมันไม่ตาแปะภาพมันไม่ตาหูพูดค่ะ
แตกได้ ค่ะ แตกได้เวลาขาหักแตกได้ครับ
โอเคครับ
แตกได้
ครูคะ ตามค่ะ
อะไรนะ
ครูคะภาพไม่ตามค่ะ
เปิดเสียง
ภาพตอนนี้ภาพขึ้นอะไรครับ
คุณครูครับผมไม่เห็นภาพ ผมไม่เห็นภาพ ผมไม่เห็นภาพกระดูกครับ
อ๋อเดี๋ยวนะสักครู่ลูก
ผมก็ไม่เห็นกระดูกครับ ครูครับผมเห็นภาพแต่มี
เห็นยังลูก
ผมก็เห็นภาพมี
ภาพเป็นอะไรคะ
ยังครับเห็นรูปมีดค่ะ
อ๋อยังเป็นรูปมีดเหรอ
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วผมสู้ ปิดข้อ
ตอนนี้
ของนะคะ พอหนึ่งก็พออยู่ตรงไหนเนี่ย
เห็นแล้ว แล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวสักครู่เนาะ เห็นยัง เห็นไหมครับตอนนี้
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเป็นกระดูกครับ
โอเคครับ โอเค โอเคครับ
รูปกระดูก
เออ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวครูพูดต่อเลยเนาะนะครับ ตรงกระดูกเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่เราอะไรครับจะยืนจะนั่งนะครับจะหยิบจะจับได้ใช่ไหมครับจะมีหลายส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขา
คุณครู คุณครูไม่ได้ให้ครู
นะครับ
ครูเขาปิดกันหมดเลย
กะโหลกศีรษะนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะสำคัญมากก็คือกระดูกสันหลังลูก กระดูกสันหลังนะครับ กระดูกสันหลังเนี่ยถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากๆเพราะ เวลาหนูจะ โค้งงอเป็นรูปตัว C นะครับจะก้มไปเก็บของเนี่ยในส่วนกระดูกตรงนี้นะลูกมันจะมีข้อเป็นข้อเป็นข้อประกอบกันเลยครับ นี่ลักษณะจะเหมือนที่คุณครูกุ้งขีดตรงลูกศรเลย นะครับ ทุกคนที่อยู่ในห้องที่ครูกุ้งกำลังสอนอยู่นะครับทุกคนจะมีกระดูกลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากระดูกสันหลังเนาะที่ครูกุ้งชี้ลูกศรสีแดงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องปอดใช่ไหมปอดของมนุษย์ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูและครูกุ้งก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2ข้างเนาะปอดนะครับ จะมีลักษณะ เป็นคล้ายๆสีแดงเนาะ จะมีหน้าที่ในการหายใจนะครับรับอากาศรับอะไรนะลูกออกซิเจนเข้าไปเนาะครับเวลาหนูหายใจเข้าณบริเวณหน้าอกหนูนะครับจะมีการยกขึ้นเนาะเวลาหนูหายใจออกนะครับ บริเวณหน้าอกหนูก็จะมีการ ลักษณะ แฟบลงนะครับ หนูสามารถ ทดสอบได้เนาะ ตอนนี้ได้ยินเสียงครูไหมลูกคือตอนนี้เหมือนครูไม่ค่อยได้ยินเสียงหนูเลย หรือว่าหนูปิดไมค์กันลูก
ได้ยินครับ
โอเคครับ
ได้ยินค่ะแต่ได้ยินเบา
ได้ยินครับ
โอเคครับ
ยินค่ะ
โอเค
ได้ยินครับ
โอเคครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ครับผม
ได้ยินค่ะ
ค่ะ
ได้ยิน
เนาะ
ได้ยินครับ
โอเคครับ
ได้ยินคร
โอัเคลูกโอเคอ่ะถัดจากปอดก็เป็นอันนี้เลย
บ ได้ยินนะ ผม
หัวใจ นะครับไหนจับหัวใจสิลูก
เอาผมมาก่อน
หัวใจหนูอยู่ตรงไหน
ได้ไหม
อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาหรืออยู่ตรงกลาง
เนี่ยลูก อยู่ซ้ายมือ
ซ้าย
อยู่ซ้ายมือ
ไหนดูสิลูกไหนจับสิขอดูหน่อย
เนื้อซ้ายมือซ้ายทางนี้
อยู่ซ้ายอยู่ขวาลูกหัวใจหนูลูก
บอ
ซ้าย
ย
ไหนอยู่ตรงไหน
มือไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
หัวใจอยู่ด้านซ้าย
เอามือจับแล้วหนูลองสังเกตเวลาหนูพูดลูก
ขวา
เวลาหนูจับแล้วหนูลองพูดนะครับหนูสังเกตว่าเอ้ยทำไมหน้าท้องไม่ใช่หน้าท้องสิทำไมหน้าอกหรือตรงหัวใจเรามันสั่นลูก หนูลองเงียบแล้วเอามือจับนะครับหนูจะสังเกตได้ว่าเหมือนมันมีอะไรมันมาตึบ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 อยู่ลูก ลองเอามือจับบริเวณช่วง
หัวใจเต้น
หน้าอกแล้วก็เอามือจับตรงติ่งหูลูก
ทำไมเราเป็น
แล้วลองฟังดูสิ เป็นไงลูกมันเต้นยังไง มันเป็นตึกตึกโต๊ะตึกตึกไหมหรือว่าตึบตึบตึบอย่างเดียวลูก
มันเต้นตุ๊บ ตึบ ลองทำมองจากหู
เห็นไหมอันนี้นะครับที่ครูให้หนูจับนะครับตรงส่วนนี้เนี่ย
แล้วก็เอา
มันจะทำงานตลอด24ชั่วโมงลูกแม้แต่หนูเมื่อคืนหนูนอนหลับลูกหนูดูกันดั้มเสร็จหนูดูเดอะแฟลชหรืออุลตร้าแมนเสร็จนะลูกแล้วหนูนอนหลับอย่างเงี้ย ไอ้ส่วนตรงเนี้ยหัวใจหนูเนี่ยมันไม่ได้หลับตามหนูนะ
ครูครับอุลตร้าแมนมันมาตอนเช้า
นะครับเราดูย้อนหลังแล้วอุลตร้าแมน นะครับเดี๋ยวว่างๆจะไปดูเซเลอร์มูนหน่อยเนาะ เนี่ยหัวใจเราจะเต้นตลอดนะลูกตอนเรานอนเนี่ยมันก็เต้นนะ มีใครตอนนอนหัวใจไม่เต้นไหมลูก ไม่มีนะ ถ้าไม่เต้นนี่ ตัวใครตัวมันเลยนะ <laughs> สรุปว่าทุกคนนะครับต้องหัวใจต้องเต้นตลอดเนาะแม้แต่ตอนนี้ก็ยังเต้นอยู่นะครับ มันจะเต้นเป็นเพลงอะไรดีเนาะ อ่ะนะครับกลับมาดูตรงนี้ต่อนะครับหัวใจของเรานะครับ นี่ลูกทำงานนะครับ ทำงาน ตลอดเวลาลูก
ทำงานเอ้ย
เออ
หัวใจทำงานตลอดเวลา
นะครับมีหัวใจใครไม่ทำงานไหมลูก
เอาเยอะๆเลย
ไม่มีนะถ้าหัวใจใครไม่ทำงานนี่แสดงว่า
เอาไว้ เลือด
หนูไม่ใช่แล้วนะหนู
อ๋อใช่
ใช่แล้วนะ
เอาเยอะๆเลย
ตาย
ถือว่าเป็นอวัยวะที่ทำงานตลอดเวลามากๆนะครับ
เรื่องงานที่ดี
อันที่ครูทบทวนไป เมื่อต้นชั่วโมงเนี่ยครับใกล้จะหมดเวลาแล้วเนี่ย มันมีคำตอบเป็นคำตอบที่เราจะไปทำใน อีกสักครู่เนาะ นี่ก็คือหัวใจนะครับแต่ที่เราเวลาเราวาดรูปใช่ไหมหัวใจมันไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราวาดเราชอบวาดแบบนี้ใช่ไหม ถูกไหม หัวใจสีแดงใช่ไหม บางคนก็หัวใจสีแชมแหละ แชมพูหรือชมพูลูก หัวใจสีชมพูนะลูกถ้าแชมพูเอาไว้สระผมเนาะ ถ้าจากหัวใจมานะครับก็เป็นกระเพาะ นะครับ กระเพาะอาหารนะครับถ้าเมื่อเช้าใครกินข้าวมาเยอะๆเนี่ยกระเพาะอาหารหนูจะมีลักษณะเล็กหรือใหญ่
ใช่
ใหญ่
ใหญ่
จะใหญ่นะลูก
ใหญ่
โอเคครับ
ครับ
โดยในกระเพาะอาหารนะครับมันจะมีการขยายตัวได้นะลูกจากเล็กนะครับ ไปใหญ่ เนาะ แล้วมันก็จะมีการบีบลูก ตอนแรกก็เล็กๆอย่างนี้แหละ นะครับ
มาใหญ่ครับ
ใช่แล้วมันก็จะใหญ่ตอนเรากินนะครับโดยเฉพาะเราไปกินพวกหมูพวกอะไรลูกหมูกระทะหมูย่างนะครับขนมก๊อบแก๊บกุ๊บกิ๊บกับเกิบอะไรเนี่ยลูก ต่างๆนานาเนาะแบบเนี่ยตรงที่ครู
และก็ไก่ย่าง
ที่ครูกุ้งทำอันสีเขียวนะครับมันจะขยายใหญ่เป็นตัว สี ม่วงเลยกระเพาะเราก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยเวลาเรากินของเยอะๆอ่ะ นี่มันจะเป็นสีม่วงจากสีเขียวอะลูก แล้วคำถามถามมามันสามารถย่อยกลับมาเป็นรูปสีเขียวได้ไหม
ได้
จากสีม่วงเป็นสีเขียวได้
ครับ ได้ครับ
นะครับเพราะว่าใช่เพราะว่าในกระเพาะอาหารจะมีน้ำย่อยเนาะจะเป็นลักษณะเมือกๆเนาะ
ครับ
คอยบีบเนาะ ย่อยอาหารนะครับเพราะว่าอย่างตัวอย่างที่ครูกุ้งพูดไปก่อนหน้านั้นก็คือเค้กหนึ่งชิ้นใช่ไหมลักษณะจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหม ถูกเคี้ยวนะครับเราเอาเข้าไปทางไหน ทางอะไรลูก ทางปากใช่ไหมครับ เอาเข้าไปทางปากนะครับจากก้อนสีเหลืองๆสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นชิ้นประมาณ วงกลมนะครับและถูกลำเลียงผ่านท่ออาหารนะครับและเข้ามาหาตัวนี้และตัวนี้ก็จะบีบจากชิ้นประมาณเนี้ย ให้เล็กเล็ก เออ
อาหารก็จะเป็นอุนจิ
ใช่เล็กเล็กเล็กจนแบบ แล้วก็จะถูกส่งไปไอตัวนี้ลูก ถูกส่งไปหาไอตัวนี้คืออะไรลูก
พาดาค่ะ
ลำอะไรลูก
ลำไส้ค่ะ
ใช่มันก็จะ
ลำไส้ครับ
ถูกต้องนะครับมันก็จะถูกนำไปส่งเข้าไปที่ลำไส้นะครับจากกระเพาะอาหารนี่กระเพาะใหญ่ๆนะครับบีบย่อยอาหารกลับไปสู่ลำไส้โดยลำไส้แบ่งออกเป็น2ลำไส้คือลำไส้ ใหญ่กับลำไส้ ลูกโอ้โหเสียงดังฟังชัดมาก
ลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่
ใช่ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่สองตัวเนี้ย
ลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่
ก็จะคอยดูด
แล้วมันก็มาใหญ่
ซับ ใช่ดูดซับแร่ธาตุลูก เนาะไป ไอตัวที่มันไม่สามารถดูดได้นะครับมันก็จะกลายเป็นอุนจิที่ออกมาอันน่ารักน่าชังนะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ลูกไอตัวเนี้ยคือไม่มีแร่ธาตุ
มันจะ
มันจะเป็นอุนจิเนาะมันก็จะไปลงในน้ำที่ดังเสียงจ๋อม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 เนาะตอนเราไปปล่อยระเบิดเนาะ
จิ
นะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็คือการทวนเนื้อหานะครับ ครูได้ทำการทวนเนื้อหาเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับคุณครูก็จะส่งลิงก์การทำข้อสอบให้หนูทำนะครับเดี๋ยวจะส่งเข้าไปในกลุ่มใหญ่ ในกลุ่มวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ในการทบทวนวันนี้ครูได้ทำการอัดคลิปวิดีโอไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ในใต้คลิปวิดีโอสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนในคาบเรียนเนาะ มีข้อแม้นะครับการทำข้อสอบนะครับจะทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นดังนั้นนะครับนักเรียนหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ข้างๆนะครับในการทำอย่าลืมตรวจเช็คนะครับชื่อ นักเรียนเลขที่นะครับให้ชัดเจนนะครับและเลือกคำตอบที่ถูกเพียงคำตอบเดียวนะครับ มีประมาณ10ข้อเนาะแล้วก็ มีใบงานอีกหนึ่งใบงาน
คุณครูครับวิชา อะไรครับ
อะไรนะ
วิชาอะไรครับ
อันนี้วิชาเอาเรียนตั้งนานวิชาอะไรลูกวิทยาศาสตร์ลูก
ใช่